สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็เป็นวันที่อากาศดีอีกวันหนึ่งนะคะ สิบห้า องศา พวกเขาก็เลยพากันตัดหญ้าแล้วก็พากันเก็บแอปเปิลนะคะ ไว้ถ้ากินยามหน้าหนาวเนาะค่ะ ช่วงนี้ต้องรีบเก็บผักแล้วก็เก็บผลไม้เข้ามาไว้ในบ้านนะคะ เพราะว่าอีกบ่กี่อาทิตย์ก็จะเริ่มหนาวแฮงนะคะ นั่นล่ะค่ะท่านผู้ชม จั่งใดก็มาเชิญรับชมกันเลยนะคะ
ตอนนี้เปียวก็มาเก็บแอปเปิลนะคะ ปีนี้เป็นปีแรกที่แอปเปิลบ้านเฮาค่อนข้างดกนะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับเพื่อนบ้านบ่ดกเลยค่ะ แอปเปิลต้นนี้เป็นแอปเปิลเก่านะคะ แล้วก็เจ้าของบ้านเก่าเขาบ่ได้ดูแล พวกเปียวมาอยู่บ้านหลังนี้ได้ห้าปีเนาะค่ะ พวกเปียวก็ค่อยๆมาตัดแต่งกิ่ง แต่บ่ได้เฮ็ดทั้งหมดนะคะ คือค่อยๆเฮ็ดไปทีละนิดละหน่อยนะคะ พวกเราก็บ่ได้เก่งแล้วก็บ่ได้ชำนาญอิหยัง อ่า แล้วปีที่แล้วนะคะ สองปีที่แล้วเปียวให้ที่เขาเฮ็ดสวนน่ะแหมค่ะ มาตัดแต่งกิ่งให้เปรี้ยวเนาะค่ะ หว่างสองปีที่แล้ว แล้วเปรี้ยวก็ตัดเองนำนะคะ ก็ดีขึ้นค่ะ ดีขึ้นตามลำดับ แล้วปีนี้ก็ได้ผลไม้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ อ่า ปกติแล้วเราสองคนบ่ค่อยกินแอปเปิลหลายนะคะ แต่ว่ามันมีอยู่บ้านมันก็ มันรู้สึกว่ากินแอปเปิลของเราจั่งซี้น่ะค่ะ ก็มีความสุขดี ก็เลย เอ่อ จะออกมาเก็บแอปเปิลไว้ถ้ากินหน้าหนาวนะคะ แต่บัดนี้นะคะ พ่อบ้านตัดหญ้าเสร็จแล้วอยากซอยเปรี้ยวค่ะท่านผู้ชม ก็เลยมาซอยเปรี้ยวเก็บแอปเปิลค่ะ ก็เลยเฮ็ดให้เกือบตีกันค่ะท่านผู้ชม จักว่าเป็นหยัง สองคนนี้อยู่ใกล้กันบ่ได้ค่ะ อันลิ้นกับฟันนะคะ แมว แมวกับหนูน่ะแหมค่ะ Tom and Jerry บ่ค่ะ เขาเอิ้นว่าอิหยัง อันอยากซอย เปรี้ยวบอกว่าไปหาเฮ็ดงานบ่ต้องมาซอยเดี๋ยวฉันสิเฮ็ดเอง เปรี้ยวบ่อยากให้เพิ่นซอย เปรี้ยวอยากอยู่บ้านผู้เดียวน่ะแหมค่ะ แต่พ่อบ้านน่ะอยากซอย ปีนี้เป็นอิหยังที่เลาอยากซอยเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ปกติเปรี้ยวสิเฮ็ดเองหมดน่ะค่ะ แต่ถามว่าอันดีแล้วตั่วมีคนซอยน่ะ คือบ่ดีติ บ่ค่ะท่านผู้ชม เลามึน เปรี้ยวบอกว่าอย่าเฮ็ดแอปเปิลเสียงดัง อย่าโยนลงพื้น มันสิเฮ็ดให้แอปเปิลช้ำ เบิ่งล้อเลียนเปรี้ยวท่านผู้ชม เต้นใส่หน้ากล้อง ล้อเลียนเปรี้ยวเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เลาเป็นคนมึน เลาบ่รู้ว่าเปรี้ยวถ่ายรูปเลาหรือถ่ายวิดีโอน่ะค่ะ เลาเป็นคนที่ค่อนข้างดื้อแล้วก็หัวรั้น ถามว่าใจดีบ่ ใจดีค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าถ้าเฮ็ดอิหยังแล้วนี่ ถ้าสิเฮ็ดอิหยังเชื่อมั่นกับเจ้าของนี่ บ่สามารถเปลี่ยนได้ค่ะ ต้องให้เขาลองผิดลองถูกเอง นี่คือพ่อบ้านในต่างแดนนะคะ ถ้าคู่ชีวิตของผู้ใดได้แฟนหัวดื้อหัวรั้นแบบเปรี้ยวจะเป็นแบบนี้ค่ะ ถ้าถามว่าทะเลาะกันหรือว่าอิหยังซี้น่ะ บ่ทะเลาะดอกค่ะ คือจะเถียงกันเถียงกันบ่เอาชนะ แต่ถ้าเราบ่หัวซาหรือเราบ่อันนี้ก็ดีขึ้นน่ะค่ะ เบิ่งเลาเดะล่ะ เลาเอาไปคลุมหัว เลากวนอยากให้เปรี้ยวด่าเลา เปรี้ยวน่ะอยากเก็บแอปเปิลเอง เปรี้ยวมักเฮ็ดอิหยังผู้เดียว แล้วเปรี้ยวอยู่มะโมะมิมินะคะ แต่พ่อบ้านเลาอยากซอย แต่พอเลาซอยเลาก็มาขัดเปรี้ยวจั่งซี้นะคะ ก็เลยเฮ็ดให้อยู่ใกล้กันแล้วก็ทะเลาะตะกันนี่บ่แม่นทะเลาะจริงนะคะ ทะเลาะแบบ ทะเลาะแบบเอาชนะกันเห็นบ่คะ โยนลงพื้น เปรี้ยวบอกว่าอย่าโยน แอปเปิลมันสิระบม มันสิช้ำ เปรี้ยวอยากเก็บไว้ อั่น กินโดนโดน เพิ่นว่ามันบ่นี่ดอกหญ้ามันนุ่ม คนบ่เคย อั่น เฮ็ดสวนมาก่อนท่านผู้ชม แต่ก็อยากซอย แต่ซอยแล้วก็บ่เข้าหูเข้าตา นี่แหละคือ นี่ก็เลยเป็นที่มาให้ทะเลาะกันนะคะ <laughs> ทะเลาะเล่นเด้อค่ะ บ่แม่นทะเลาะจริง ทะเลาะเสร็จแล้วก็คู่ของเปรี้ยวจะบ่เครียดกันโดนนะคะ เราจะเป็นอิหยังที่แบบว่าหันหลังแล้วแป๊บเดียวห้านาทีก็หายค่ะ แต่ว่าเลาน่ะสิมักแหย่เปรี้ยวสูน เปรี้ยวก็เลยเอามือไปหยิกขี้โผลาน่ะแหมค่ะท่านผู้ชม แบบว่ามันบ่ได้ดังใจ <laughs> นี่แหละค่ะคือชีวิตในต่างแดนเนาะค่ะ ก็มีคู่ชีวิตไว้เพื่อเป็นสีสันให้เราบ่ได้ อ่า ร่ำรวยแล้วก็บ่ได้ถูกใจทุกสิ่งทุกอย่าง บ่ได้เพอร์เฟกต์คือคู่อื่น แต่เวลาที่เราเจ็บไข้ได้ป่วย หรือเวลาเราทุกข์ใจ เขาก็อยู่ข้างเราค่ะ ช่วยเหลือเรา ช่วยรับฟังปัญหาของเรา คู่ของเปรี้ยวเป็นคู่ชีวิตเป็นแบบ อ่า ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน แล้วก็เหมือนลิ้นกับฟันค่ะ อยู่ด้วยกันเป็นเหมือนเพื่อนกัน คุยกันได้ทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็แกล้งกันบ้างบางเวลาเพื่อที่ให้เติมสีสันในชีวิตคู่นะคะท่านผู้ชม นี่แหละค่ะเปรี้ยวก็มาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังเนาะค่ะว่าคู่ชีวิตของเปรี้ยวเป็นแบบใด จั่งใดก็มาชมนะคะว่าเราเก็บแอปเปิลกัน เราเก็บแอปเปิลได้หลายขนาดใด แล้ว
จั่งใดก็มาคอยรับชมกันต่อนะคะ อ่า ตอนนี้เนาะค่ะพ่อบ้านก็เก็บแอปเปิลลูกที่สวยๆไว้นะคะ เลือกไว้ถ้ากิน ส่วนลูกที่กองอยู่กับพื้นตรงนี้เปรี้ยวก็จะเก็บไปทิ้งนะคะ ถ้าลูกแอปเปิล อ่า ช่วงลูกแอปเปิลที่แบบว่ามีแมลงเจาะแมลงกัด หรือว่ามีนกมาจิกนะคะ พ่อบ้านเลาก็จะให้เปรี้ยวเอาทิ้ง เลาบ่อยากให้เปรี้ยวเก็บไว้นะคะ เปรี้ยวก็ต้องเก็บของพวกนี้นะคะไปทิ้งไว้ในอั่นขยะที่ว่าเฮ็ดเป็นปุ๋ยน่ะแหมค่ะ ไว้ถ้าปลูก อั่น เอาเป็นดินผสมกับดินปลูกต้นไม้ผักในอั่นปีหน้าถัดไปจั่งซี้นะคะ นี่แหละค่ะคือวิถีชีวิตในต่างแดนเนาะค่ะ ของคู่ของเปรี้ยวนะคะ เปรี้ยวอยู่ที่สวีเดนค่ะ แล้วก็เปรี้ยวก็เป็นแม่บ้านธรรมดานี่แหละค่ะ แล้วก็เฮ็ดงานด้วย แล้วก็ อ่า ดูแลบ้านด้วยนะคะ แม่บ้านในต่างแดนไลฟ์สไตล์ชีวิตของพวกเปรี้ยวเป็นแบบใด เดี๋ยวเปรี้ยวจะมา อ่า ถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง จั่งใดก็รอรับชมกันได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน เจอกับช่องเปรี้ยวที่สวีเดน Channel แล้วเนาะค่ะ พวกเปรี้ยวพากันเก็บแอปเปิลค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะ แอปเปิล อันนี้จะเป็นแอปเปิลแบบลูกน้อยๆเนาะค่ะ แต่ข้างในจะออกหวานๆเปรี้ยวๆ เนื้อจะเป็นเนื้อแบบลุยซ้ายนะคะ เป็นเนี่ยค่ะ ออกสีส้มๆแดงๆสลับกันไปเนาะค่ะต้นนี้นะ แล้วก็จะมีอีก แบบนี้อะค่ะ ลูกน้อยๆ สีแดงๆ อันแบบนี้จะกรอบๆเนาะค่ะ แล้วก็แบบพันธุ์แบบนี้ค่ะ พันธุ์นี้นะคะ เวลาลูกดิบ อันจะอร่อยค่ะ เวลาเอาไปกิน รสชาติจะกินทดแทนบักทันได้เลยค่ะ มันจะอร่อยแบบบ่ค่อยบ่ค่อยส้มแฮงจ้ะ ออกหวานๆส้มๆพอดีพอดีนะคะ แต่ถ้าอีกต้นหนึ่งทั้งพุ่นจะออกส้มแฮงนะคะ นี่แหละค่ะ คือเวลาถึงเวลาเก็บเกี่ยวผลผลิตเนาะค่ะ พวกเบียวก็จะพากันเก็บ ปีนี้เป็นปีแรกค่ะ ที่แอปเปิลเหลือจากนกได้หลายนะคะ ได้สองกะละมังค่ะ นี่กะละมังหนึ่ง แล้วก็นี่กะละมังหนึ่ง ปกติแล้วบ่ทันนกกับทันแมลงหรอกค่ะ เพราะว่ามันจิกกินหมด นี่แหละค่ะ คือชีวิตในต่างแดนของเขาเนาะค่ะ เป็นวันหยุดวันอาทิตย์ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงแล้วค่ะ เปียวก็จะไปหากินอาหารเที่ยงแล้วก็ซักผ้าค่ะ วันนี้ช่วงบ่ายโมงถึงบ่ายสี่โมงแลงจะเป็นอีหยังที่ค่าน้ำค่าไฟถูกอีกแล้วค่ะ ก็จะเตรียมตัวทำอาหารเที่ยงแล้วไว้ถ้ากินสำหรับพรุ่งนี้แล้วค่ะ ซักผ้าแล้วก็เตรียมตัวเพื่อทำงานพรุ่งนี้นะคะ นี่แหละค่ะ คือชีวิตเรียบง่ายของพวกเขาเนาะค่ะเนาะ เยอะดูบ๊อบบี้ <laughs> ท่านมาผมรักแอปเปิลเพื่อนบ้านครับ <laughs> เพื่อนบ้านเพิ่นให้เก็บค่ะ เพื่อนบอกให้ไปเก็บหลายเที่ยแล้ว นี่แหละค่ะ คือชีวิตของพวกเขาเนาะค่ะ ในวันที่อากาศดีวันนี้ก็สิบสี่สิบห้าองศานะคะ
Har byggt det snett. Va?
Vad sa du? För jag gör själv.
Kan du inte göra själv ordentligt?
เป็นแนวนี้ค่ะ นั่นแหละค่ะ เขาก็เตรียมเตรียมตัว เฮ้ย Vad gör du det? Vad gör du?
อ้วน สิ้นเดือนสิงหาหรือว่าช่วงต้นเดือนกันยานะคะ พวกเราจะพากันตัดหญ้าตัดใบไม้แล้วก็เก็บเกี่ยวอหย่างให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนอ่าที่เราเตรียมตัวเข้าหน้าหนาวนะไหมคะแล้วก็ต้องเฮ็ดหยังให้มันเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะแล้วหลังจากนั้นมันก็จะมืดเด้อมันนี่เฮ็ดหยังก็แนมบ่เห็นก็จะหนาวเกินไปเนี่ยค่ะต้นไม้ต้นไรก็เริ่มแห้งเหี่ยวหมดแล้วค่ะเนี่ยค่ะเริ่มแห้งเริ่มเหี่ยวแล้วฤดูใบไม้ร่วงเนาะค่ะ ดอกไม้ใบไหลหยังก็แห้งเหี่ยวโรยราหมด มันถึงเวลาของเขานะคะ มันก็เลยไป โต๊ะที่ผู้เปรียวนั่งอยู่เนี่ยค่ะ ก็ต้องเตรียมย้ายเก็บเข้าไปนะไหมคะบ่ซั้นถ้าโดนหมอกโดนละอองน้ำหรือละอองฝนหรืออิหยังซี้นะคะ ชื้นความชื้นก็จะทำให้โต๊ะเก่าจั่งซี้นะคะ ในทุกฤดู อั่น ช่วงฤดูใบไม้ผลิ เราก็เตรียม อ่า เอาของพวกนี้ออกมาจั่งซี้นะคะ แล้วก็เตรียมพื้นที่ปลูกผักนะคะ เพราะในช่วงหน้าร้อนก็เตรียมเก็บผักดูแลผักสวนครัว แต่พอเวลาในช่วงฤดู อั่น ใบไม้ร่วงจั่งซี้นะคะ ก็เตรียมพื้นที่เก็บเพื่อที่จะรับฤดู อั่น หนาวที่มีหิมะตกนะแม่ค่ะ นี่แหละค่ะคือชีวิตในเมืองนอกเนาะค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างถึงต้องมีการวางแผนแล้วก็จัดระบบระเบียบ เนื่องจากว่าเราจะได้อยู่กับฤดูกาลทุกๆฤดูกาลอย่างมีความสุขนะคะท่านผู้เปียวกามาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนะคะว่าชีวิตในต่างแดนเป็นจั่งใดเวลาเราเฮ็ดงานเราก็เฮ็ดงานเต็มที่นะคะ อยู่หม้องเฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะจันทร์ถึงศุกร์แล้วก็เวลาเสาร์อาทิตย์เราก็มาเฮ็ดงานที่อยู่บ้าน แล้วก็มาดูแลครอบครัว แล้วก็มาดูแลบ้านมาดูแลสวนนะคะ นี่แหละค่ะ คือชีวิตในต่างแดนจั่งใดก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย